เมื่อแผ่นดินชายทะเลภาคตะวันออกต้องร้อนระอุจากเหล่าคนเถื่อน นาวิกโยธินหนุ่มต้องออกตามล่าตามล้างเหล่าทุรชนบนเส้นทางนอกกฎหมาย อินทรีบูรพาตำนานทะเลสีเลือด อาชญานิยายจากปลายปากกาของ สุริยันศักดิ์ไธสง ตอนที่ 24 เสียงเดินบนพื้นปูพรมดังในความเงียบของห้องควบคุมพิเศษเจ้าของเสียงย่ำเท้าเป็นนายตำรวจหนุ่มใหญ่หน้าตาคมคายผิวขาวหวีผมเรียบนามพันตำรวจโทสุนินจำปาเรืองเจ้าของห้องที่เดินไปนั่งบนเก้าอี้หลังโต๊ะทำงานตัวใหญ่ซ้ายมือห่างจากร่างบนโซฟาราว2 เมตรก่อนจะเอ่ยไม่ดังนัก ผู้ใหญ่คงเปลี้ยล้าพอสมควร ชายไทยผมเกรียนในชุดเสื้อยืดคอเชิ้ตแขนสั้นลายขาวสลับแดงนุ่งกางเกงขายาวสีดำเท้าเปลือยไม่เคลื่อนไหวเจ้าของตำแหน่งรองผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดระยองหัวหน้าพนักงานสอบสวนคดีลอบสังหารเม้งจ่ายเฉียงตามองผู้ต้องหาแล้วกล่าวลอยๆผมเองไม่เชื่อนะว่าผู้ใหญ่จะสั่งลูกน้องฆ่าเสี่ยเม้งด้วยวิธีนี้เพราะมีวิธีอื่นที่ผู้ใหญ่จะทำได้โดยไม่ต้องกระทบถึงตัวเองตั้งหลายวิธีหลายทาง ชายไทยผมเกรียนวัย50 ปีขยับจากท่านอนเป็นนั่งในตาเหลืองลูกวาวประสานสายตาเจ้าของคดีตรงๆแล้วหล่นคำเรียบนุ่ม ก็ผมบอกท่านรองไปแล้วไงว่าผมบริสุทธิ์ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ส่วนสาเหตุที่ลูกน้องผมกับเสี่ยเม้งมีเรื่องกันมันก็มาจากเงินส่วนแบ่งทำแร่เถื่อนประมาณ 700,000 บาทผู้ใหญ่จะเล่าให้ละเอียดกว่านี้หน่อยได้ไหมครับเจ้าหน้าที่ลุ้น ตัวมือปืนที่โรงพยาบาลจะบอกท่านรองได้ดีที่สุดครับแต่เขายังไม่พ้นขีดอันตรายแพทย์ไม่อนุญาตให้สอบปากคำก็รอสิครับท่านผู้ใหญ่บอกหน้าตาเฉยรอไม่ได้ครับครบ7 วันพนักงานสอบสวนต้องนำตัวฝากขังศาลแล้วผู้ใหญ่ต้องเข้าเรือนจำหรือผู้ใหญ่จะขอประกันตัวชั้นศาลยังไม่รู้เลยผู้ใหญ่ครับครับมีผู้ใหญ่หลายท่านบอกผ่านสสเขต1คุณอัมพากฤษณวารินกับผมเชิงแนะนำเรื่องหนึ่งครับผู้ใหญ่เปลวพระคุ้มอยู่รี่ตามองผมกำลังรับฟังท่านอยู่ครับท่านแนะนำให้ผู้ใหญ่อย่าได้ประกันตัวช่วงนี้อ้าว ผมไม่มีสิทธิ์ตัดสินใจการให้ประกันตัวผู้ใหญ่แต่ทุกท่านมีสิทธิ์เป็นห่วงในฐานะคุ้นเคยกับผู้ใหญ่ครับอ๋อคงกลัวผมถูกล้างแค้นละมั้งก็หลายสาเหตุครับแต่สาเหตุสำคัญคือความปลอดภัยของผู้ใหญ่เองครับแล้วถ้าผมขอประกันพนักงานสอบสวนร้องศาลขอคัดค้านได้นะผมไม่อยากทำในสิ่งที่ฝืนความรู้สึกผู้ใหญ่มีเกียรติมีศักดิ์ศรีเป็นที่เคารพนับถือของคนทั่วไปเจ้าหน้าที่ที่นี่ไม่อยากได้ชื่อทำร้ายความรู้สึกของประชาชนครับขอบพระคุณที่ผู้ใหญ่หลายท่านพร้อมด้วยท่านรองเมตตาให้เกียรติผม ผู้ใหญ่คงไม่ประกันตัวนะครับผมขอดูเหตุการณ์สักพักแล้วกันไม่ทราบว่าลูกสาวผมสามารถเคลียร์ธุรกิจที่ผมดำเนินการอยู่ได้แค่ไหนทั้งตัวลูกสาวผมเองก็ใช่ว่าจะอยู่อย่างปลอดภัยนักทางฝ่ายทหารเรือเขาส่งคนไปให้การคุ้มครองแล้วครับฝากขอบคุณถึงทหารเรือทุกท่านด้วยนะครับ ท่านรองเหยียดร่างพิงพนักเก้าอี้ในท่าสบายใบหน้าขาวคมคายส่ออาการครุ่นคิดแวบเดียวปากเปิดคำและคนยิ้ม ขอโทษนะครับผู้ใหญ่ผมมีคำถามแต่ถ้าถามไปแล้วผู้ใหญ่ก็มีสิทธิ์ไม่ตอบได้ครับอะไรครับ ลูกสาวที่ผู้ใหญ่พูดถึงเมื่อกี้คงเป็นหญิงสาวที่นำปิ่นโตอาหารมาส่งนั่นใช่ไหมครับครับแล้วทำไมผู้ใหญ่ถึงไม่ให้แกพบล่ะครับผมไม่ต้องการให้ลูกผมอ่อนแอครับเขาตอบหนักแน่นแกเป็นผู้หญิงเมื่อพ่อมีเคราะห์แกก็มีสิทธิ์ร้องไห้มันเป็นเรื่องธรรมชาติคนนะครับอันนี้ผมไม่ทราบแต่สำหรับผมขึ้นชื่อว่าคนไม่เลือกชายหญิงต้องมีความเข้มแข็ง ท่านรองหัวเราะเบาๆก่อนปิดการสนทนาและคนยิ้ม ผู้ใหญ่เอาเหล็กไปวัดกับนุ่นได้ยังไงเนาะ 4 ทุ่มเศษชายทะเลหาดทรายทองร้างผู้คนคลื่นลมคร่ำครวญอึงอ่นดาวบนฟ้าคงหนาวลมส่องแสงหลุบหลู่แลไร้ประกายที่บ้านพักหลังงามของทนายพลเหนือหาดขึ้นไปทางใต้เปิดไฟกำแพงสว่างเรืองเหล่าบริวารทนายพลธำรงศิลป์รุ่นใหม่พร้อมสมุนเก่าที่ไม่ได้ร่วมทางกับเลี่ยมกระเบนธงยืนเดินรักษาการระวังภัยเข้มแข็ง BMW เก๋งสีดำใหม่เอี่ยมจอดสงบนิ่งตรงเชิงบันไดตึกผู้เป็นเจ้าของมันคือทนายความคนดังกึ่งนั่งกึ่งนอนอยู่บนเก้าอี้ไม้มะเกลือสีดำเป็นมันปราบตรงเฉลียงเงียบกริบข้างกายตั้งโต๊ะเหล้ามีกับแกล้ม 2-3 ชนิดพร้อมบุหรี่ไฟแช็กแว่นสายตาและกองหนังสือพิมพ์รายวัน อึดใจเจ้าของร่างในชุดนอนแคลเอื้อมไปคว้าแก้วบรรจุน้ำเมลัยสีทองยกขึ้นดื่มเกลี้ยงแก้วและทำคอย่นหลับตาปี่คล้ายดื่มน้ำกรดพอวางแก้วลงมือเดียวกันนั้นไพล่ไปคว้าบุหรี่อเมริกันรสจัดจุดสูบพ่นควันโต้ลมทะเลสองดวงตาปราศจากแว่นมองไปที่ประตูบ้านประสาทหูแว่วคำสมุนคนสนิทที่กลายเป็นศัตรูเล้าหู เรื่องลูกเมียทนายผมเรียกราคากันเอง3 ล้านบาทโดยขอเป็นเงินสด 500,000 บาทนอกนั้นเป็นทองคำแท่งผมให้เวลาทนายหาซื้อทองคำจากวันนี้ไป2 อาทิตย์หลังจากนั้นผมจะเป็นฝ่ายติดต่อกับทนายเองนับตั้งแต่เรื่องแร่พลวงรั่วไหลเจ้านายคิดว่ากลุ่มคนที่รู้เรื่องและสามารถแพร่ข่าวนี้ได้ก็คือกลุ่มคุณนิพนธ์กับรองสารวัตรประจันเจ้านายก็ใช้ผมหาคนปิดปากมันผมก็เอาไอเวียนเตาถ่านกับไอเอกวิทย์ทำงานจนสำเร็จแล้วเป็นไงครับเรื่องที่คิดปกปิดได้กลับถูกเปิดเผยส่วนพวกเราสูญหายตายจากไปคนแล้วคนเล่าเสี่ยเม้งกับเจ้านายร่ำรวยผู้ใหญ่ในเมืองเขาทำอะไรให้ทนายนักหนาถึงกล้าทุ่มให้เขา5 ล้าน10 ล้านพวกผมนอนกลางดินกินกลางทรายจับปืนฆ่าคนสู้เพื่อนายตายเพื่อนายได้อะไรบ้างกรมธรรม์หาเหวที่ทนายประกันชีวิตพวกผมไว้คนละล้านนะมันใช้ได้ที่ไหน ความคิดที่เปิดโล่งช่วยให้ทนายพลได้ทบทวนถึงความสำคัญของวาจาสมุนเอกโดยละเอียดเห็นชัดว่าตราบใดที่เลี่ยมกระเบนธงยังอยู่ตนจะต้องหาหลักประกันความสุขความสำเร็จไปไม่ได้แล้วจะทำอย่างไรทั้งลูกเมียก็ถูกมันจับไปเรียกค่าไถ่ นอกจากเรื่องสมุนมือดีแล้วเรื่องไกลตัวที่ตำรวจกำลังสืบสวนตามคดียังไม่ลดละอันได้แก่เรื่องเอกวิทย์ที่ตนมีส่วนร่วมด้วยอีกจึงสร้างภาระให้ยอดทนายต้องหาทางเคลียร์อย่างหนักหน่วงเพราะหากโชติหัวโตมือสังหารเม้งจ่ายไม่ตายสามารถให้การแก่พนักงานสอบสวนได้ตนจะต้องตกในฐานะลำบากกว่าผู้ใหญ่เปลวขณะนี้เสียอีก หลากหลายปัญหารอผู้สร้างแก้ไขอย่างเคร่งเครียดจนน้ำเหล้าต่างประเทศถูกรินลงแก้วอีกประมาณ1เป๊กน้ำแข็ง2ก้อนคนไปมาสักครู่ก็ยกขึ้นดื่มบุหรี่มวนเดิมไหม้ลามติดก้นกรองถูกสลัดทิ้งแล้วจุดมวนใหม่กับแกล้ม 2-3 ชนิดบนโต๊ะดูเหมือนไม่ได้รับความสนใจเอาเสียเลย ทันใดนั้นสัญญาณกริ่งโทรศัพท์ภายในห้องรับแขกและรัวกลิ้งกลางทำเอาทนายพลสะดุ้งโหยงก่อนลุกขึ้นก้าวยาวๆไปยกระบอกหูโทรศัพท์ขึ้นแจ้งนาม ทนายพลครับต้นสายหัวเราะเสียงดังมาตามสายทนายพลคิ้วขมวดหลุดคำห้วนๆไอ้เลี่ยม ต้นสายหยุดหัวเราะครับเจ้านาย นายว่าให้เวลา2 อาทิตย์ อะไรวะทนายโวยเมื่อตอนหัวค่ำทนายไปที่กองกำกับทำไมครับก็ไปให้กำลังใจผู้ใหญ่เปลวพูดถึงลูกเมียหรือเปล่าโถเลี่ยมตอนนี้ผมจำเป็นต้องโยกย้ายที่อยู่ลูกเมียทนายตามปกติต้องการเงินสด 700,000 บาทเฮ้ยพรุ่งนี้ตอนเที่ยงให้ทนายพร้อมเงิน 700,000 ไปรอที่สะพานปลาท่าเรือเพหากผิดนัดผมจะตัดนิ้วลูกชายทนายส่งพัสดุไปให้ไอ้บ้าทนายตะคอกทนายก็รู้ว่าคนอย่างผมอ่ะคอคนผมยังเคยตัดอย่าทำอะไรบ้าๆนะลูกเมียเราไม่รู้เรื่องอะไรด้วยตกลงพรุ่งนี้เที่ยงคนของผมจะพบทนายที่สะพานปลาท่าเรือเพรบกวนเวลาแค่นี้แหละครับต้นสายวางหูโทรศัพท์ยุติการสนทนาทนายพลกัดฟันกรอดพลานอารมณ์เสียกระแทกหูโทรศัพท์คืนแท่นดังโครมคำรามเหลือกลั้น ไอ้หมาเลี่ยมกูไม่เป็นรองมึงไปตลอดหรอกนะ8 นาฬิกาวันใหม่ท่ามกลางยวดยานพาหนะนานาวิ่งผ่านไปมาบริเวณด้านหน้ากองกำกับการตำรวจภูธรจังหวัดระยองปรากฏวอลโว่เก๋งสีน้ำตาลไม่เอี่ยมกำลังให้สัญญาณไฟขอทางเลี้ยวข้ามเลนเข้าประตูกองกำกับ พร้อมเก๋งญี่ปุ่นสีครีมที่นั่งด้วยชายฉกรรจ์ติดอาวุธ4 นาย พอวอลโว่เก๋งเคลื่อนคันผ่านประตูเข้าไปบรรดากลุ่มคนชายหญิงเคลื่อนไหวคึกคักภายในเก๋งโออามีหนุ่มหน้าเข้มแต่งกายสุภาพนั่งคู่มากับหญิงสาวชุดกระโปรงขาวสวยสะดุดตาที่เบาะหลังแล้วบอกแกฝ่ายหญิงเบาๆ เราเจอสื่อมวลชนเขาอย่างจังเขามาทำหน้าที่ของเขาสาวเจ้าเปิดคำกังวานใสคุณนุชพร้อมถูกรุมสัมภาษณ์แค่ไหนครับก็ดูไปก็แล้วกันคงได้ขึ้นพาดหัวหนังสือพิมพ์แน่หล่อนไม่ตอบโชเฟอร์หนุ่มหุ่นกำยำหยุดรถยังบันไดทางขึ้นที่ทำการกองกำกับการตำรวจภูธรจังหวัดระยองน้ำมนต์กาดำผลักประตูรถฝั่งตัวเองออกไปยืนคอยหญิงสาวช่างภาพตั้งกล้องเตรียมบันทึกภาพและพอร่างอรชรในกระโปรงชุดสีขาวรัดรูปปรากฏเต็มตัวเสียงกดชัตเตอร์บันทึกภาพก็ดังไม่ได้สับ นุชนาถยิ้มให้กล้องราวกับยืนถ่ายแบบพลางย่างเดินขึ้นบันไดกองกำกับโดยมีกลุ่มสื่อมวลชนตามเป็นพรวนน้ำมนต์หิ้วปิ่นโตสองเถาเดินตามอยู่ด้านหลังไม่ห่างนักนักข่าวสาวหนุ่มพยายามป้อนคำถามให้หล่อนตอบยังไม่ลดละซึ่งหล่อนพูดอยู่ประโยคเดียว พบคุณพ่อแล้วดิฉันจะให้สัมภาษณ์ค่ะ บนชั้น3ของกองกำกับอันใช้เป็นห้องควบคุมตัวผู้ต้องหาจ้างวานฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนบัดนี้ผู้ต้องหาวัยครึ่งศตวรรษอ่านข่าวหนังสือพิมพ์ฉบับเช้าด้วยความไม่สบายใจนักเมื่อคำพูดตัวเองถูกหนังสือพิมพ์นำไปขึ้นพาดหัวเกือบทุกฉบับ ผู้ใหญ่เปลวขู่ทนายคู่แข่งต่อหน้านักข่าว ถ้าผมรอดทนายเข้าแทนหรือตาย กลุ่มพลังโวยวายหนุนเจ้าพ่อเลิกแล้ว เสียงลูกบิดประตูห้องถูกบิดดังเกล็กนายร้อยตำรวจโทหนุ่มหิ้วปิ่นโตสองเถาไปวางบนโต๊ะอาหารเล็กๆแล้วค่อยเอาไปเอากระติกใส่กาแฟดำกลับเข้ามาวางบนโต๊ะอีกครั้งแล้วจึงกล่าวแก่ผู้ต้องหาสูงวัย มีจดหมายจากลูกสาวผู้ใหญ่ครับจบคำครั้งก้าวไปยื่นซองจดหมายสีขาวให้ผู้ใหญ่เปลวรับไปเปิดออกอ่าน กราบเท้าคุณพ่อคนเดียวของนุชนุชไม่ทราบว่าคุณพ่อมีเหตุผลอะไรถึงไม่ยอมให้นุชเข้าเยี่ยมนุชเป็นลูกเป็นทายาทเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขผู้ใหญ่เปลวพระคุ้มอยู่โดยตรงและมีเพียงคนเดียวแต่ถึงยามนี้ยามที่บุพการีได้ทุกข์ย่อมถึงเวลาที่นุชควรได้แสดงความกตัญญูเท่าที่สามารถถึงอย่างนั้นนุชก็ไม่ได้รับอนุญาตให้ทำสิ่งนั้นเช้านี้นุชตัดสินใจแล้วว่าจะขอเยี่ยมคุณพ่อเพื่อทำหน้าที่ลูกให้ได้จึงสุดแต่คุณพ่อจะเมตตาให้นุชได้รับความอบอุ่นมากน้อยแค่ไหนกราบเท้าขออภัยคุณพ่ออย่างสูงลูกนุช ใบหน้าเรียบเฉยของผู้ใหญ่บ้านคนดังบัดนี้แลสดชื่นอย่างเห็นได้ชัดครู่เดียวจึงผินหน้าไปบอกผู้หมวดหนุ่มเบาๆ ให้เธอเข้ามาเยี่ยมเถอะครับหมวด หมวดหนุ่มยิ้มกริ่มก้าวไปเปิดประตูห้องพร้อมผลุบออกไปครู่หนึ่งจึงเดินนำหน้าสาวสวยชุดกระโปรงขาวกับหนุ่มหน้าเข้มกลับเข้ามาในห้องอีกครั้งผู้ใหญ่เปลวลุกขึ้นยิ้มสดชื่นต้อนรับนุชนาถโผล่เข้าไปกราบยังทรวงอกบิดาพลางกอดกระชับไว้แน่นแล้วพอเสียงใส นุชนึกว่าไม่ให้เยี่ยมอีกแล้วชายไทยผมเกรียนได้แต่ยิ้มขณะทรุดลงนั่งบนโซฟาโดยมีหญิงสาวนั่งขนาบน้ำมนต์กาดำก็ทำคารวะเจ้านายแล้วปลีกไปนั่งที่เก้าอี้หน้าโต๊ะทำงานเจ้าของห้องอย่างสงบ ผู้หมวดหนุ่มเดินไปนั่งที่เก้าอี้ตรงประตูนุชนาถคล้ายนึกอะไรขึ้นมาได้ลุกไปที่ปิ่นโตจัดการยกอาหารข้าวหวานจากเถาว่างบนโต๊ะกลิ่นอาหารชั้นดีหอมฉุยระเหยไปทั่วห้องผู้ต้องหาจ้างวานคานั่งมองด้านข้างธิดาโทนขณะกำลังจัดวางอาหารบนโต๊ะพลางลอบถอนหายใจยาว สาวสวยจัดตั้งอาหารและตักข้าวใส่จานเรียบร้อยจึงหันมาทางบิดาแล้วบอกเสียงใส เชิญค่ะคุณพ่อ คนดังชายฝั่งทะเลตะวันออกหัวเราะในลำคอเบนสายตาไปทางหนุ่มหน้าเข้มแล้วถามคำแรก ทุกอย่างปกติดีนะ ครับเขาขานรับนุ่มนวลทานข้าวด้วยกันไหมล่ะขอบพระคุณครับ สิ้นคำหนุ่มผู้ใหญ่เปลวลุกไปยังโต๊ะตั้งสำรับอาหารข้าวหวานและลงมือรับประทานอาหารโดยมีลูกสาวนั่งปลอกเปลือกมังคุดและผลไม้อื่นวางใส่จานไว้ให้แลหน้าเป็นสุขน้ำมนต์รอบมองอย่างชื่นชม การเดินทางของข้าวจากจานสู่ปากเข้าไปหล่อเลี้ยงใยชีวิตไว้หยัดใช้หนี้โลกของผู้ยิ่งใหญ่ชายฝั่งทะเลตะวันออกใช้เวลาแสนสั้นเมื่อเทียบกับชาวนาผู้ปั้นเมล็ดข้าวบนเนื้อดินภูทรส่วนใหญ่ของประเทศรังอาหารผู้ใหญ่เปลวกล่าวด้วยซุ้มเสียงจริงจัง ได้ข่าวว่าลูกให้ทนายเตรียมหลักทรัพย์กับเงินสดยื่นขอประกันตัวพ่อใช่ไหม คุณองอาจบอกคุณพ่อแล้วเหรอคะทุกเรื่องเขาต้องบอกพ่อนุชจะยื่นประกันต่อศาลค่ะอย่าประกันเลยลูกอ้าวทำไมล่ะคะถามสีหน้าเปลี่ยนวูบมันจะยุ่งยิ่งกว่านี้ถ้าลูกประกันพ่อออกไปแล้วพ่อถูกยิงแล้วบังเอิญไม่ตาย ประโยคนี้เสือเก่าเน้นคำสุดท้ายจนหมวดหนุ่มตรงประตูเลือบตามองนุชนาถนิ่งอึ้งคล้ายคิดอะไรไม่ออกต่อคำบอกของบิดาน้ำมนต์เองก็ไม่คาดว่าผู้ใหญ่เปลวจะตัดสินใจเช่นนั้นเพราะการได้ประกันตัวเป็นโอกาสเดียวที่สามารถช่วยผู้ต้องหาหรือจำเลยได้วิ่งเต้นติดต่อทางคดีสะดวกกว่าการใช้ทนายความ จะอย่างไรก็ตามจากวาจาท่อนท้ายของผู้ใหญ่เปลวก็ช่วยให้ชายหนุ่มวิเคราะห์ในแง่เสือเก่าไม่ประสงค์ให้ศึกล้างเลือดยืดเยื้อโดยยอมขังตัวเองไว้ในเรือนจำตัดปัญหาการตามแก้แค้นจากฝ่ายผู้เสียหายซึ่งเขาก็เห็นงามด้วยอย่างน้อยเวลาจะคลี่คลายเรื่องร้ายได้ในที่สุด ถึงกระนั้นผู้เป็นลูกสาวเช่นนุชนาถหล่อนไม่ได้คิดอื่นไกลโดยวิสัยปุถุชนหญิงสาวคิดถ่ายเดียวว่าบิดาของหล่อนไม่ผิดการตัดสินใจอันประหนึ่งยอมรับผิดดังกล่าวนั้นหล่อนยอมรับไม่ได้จึงอ้อนอาทรเสียงเครือ คุณพ่อไม่ได้ทำผิดกฎหมายเขาก็ให้โอกาสคุณพ่อสู้แต่คุณพ่อคล้ายจะยอมแพ้ คิดไปอย่างที่พูดก่อนเถอะลูกพ่อยังมีหนี้กรรมโธ่คุณพ่อ บุญพ่อทำกรรมพ่อก่อมันมีดีมีชั่วคล้าเคล้ากันหมดเวรแล้วเราจะได้มีชีวิตสุขสบายอดทนไว้ ห้องติดแอร์เย็นฉ่ำสงบเงียบผู้ใหญ่เปลวละจากโต๊ะอาหารไปคว้าบุหรี่จุดสูบแล้วทรุดลงนั่งยังโซฟาที่เดิมหญิงสาวเก็บปิ่นโตอาหารใส่เถาเรียบร้อยปราดไปนั่งใกล้บิดาแล้วถามเสียงเบาแผ่ว คุณพ่อโกรธนายโชติหรือเปล่าคะ พ่อจะไปโกรธมันได้ยังไงพวกถือปืนเขามีสัจจะกันอยู่เราเลี้ยงพวกเขาย่อมได้ทั้งคุณและโทษลูกคิดว่าเขาคงไม่ตายพ่อก็หวังเช่นนั้นคุณพ่อคะ นุชรับปากจะให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนถ้าเข้าเยี่ยมคุณพ่อได้ค่ะก็ทำตามสัญญาสิลูกนุชจะพูดความจริงนะคะพูดเถอะพ่อขอให้ปิดเรื่องจดหมายของเอกวิทย์เท่านั้นแหละค่ะลูกนุชคะลูกทำใจได้ดีเยี่ยมขอให้เป็นเช่นนี้ตลอดไปนะหญิงสาวไม่กล่าวอะไรเอื้อมมือไปจับสองมือบิดามากุมไว้ก่อนยกขึ้นจูบตาประสานตาบุพการีสอบประกายเคารพรักและบูชา หมดเวลาเยี่ยมพ่อแล้วนะบิดากระซิบข้างหู ต่อไปนุชขอเยี่ยมคุณพ่อทุกเช้าเย็นนะคะอย่าเลยลูกอันตรายเชื่อพ่อนะเอาไว้เจอที่ศาลพ่อต้องการอะไรจะวานตำรวจเขาโทรไปบอกถ้างั้นนุชกราบลาค่ะจบคำหญิงสาวกระพุ่มมือกราบลงบนท่อนขาบิดาน่ารักยิ่งน้ำมนต์กาดำเพลอใจยิ้มแป้นหน้าบานแม้เป็นเพียงภาพของความสุขเล็กน้อยท่ามกลางทะเลทุกข์